สวัสดีค่ะคุณพักวันนี้คุณพักมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรมาให้เราอัปเดต Hot Wheels กันอีกคะ
อันนี้ก็จะเป็นฝาหม้อน้ำนะคะ ที่สามารถดูอุณหภูมิหม้อน้ำได้ในตัวเลย
เดี๋ยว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 คือแค่ฝาปิดหม้อน้ำเนี่ยเราต้องมีเทคโนโลยีกันด้วยเหรอคะ
แค่นั้นเอง
ค่ะ ก็อย่างที่ถ้าสมมติว่าเราเคยขับรถไปแล้วเราจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหม้อน้ำฝาหม้อน้ำอุณหภูมิเป็นยังไงจะเปิดได้ไหมจะร้อนไหมร้อนแล้วมันจะพุ่งโดนหน้าไหม ตรงนี้ค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ
อื
ที่เขามาเติมฝาหม้อน้ำของเราว่าอุณหภูมิมันอยู่ที่กี่องศา
ม
อ๋อเดี๋ยวหนูให้ดูก่อนอันนี้คือตัวเก่าของฝาหม้อน้ำแบบเดิม
แบบเดิม ซึ่งเวลาเราจะรู้อะไรแบบเนี้ยก็คือใช้ความรู้สึกล้วนๆหรือเปล่า
<laughs> น้ำเออใช่
ใช่
แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูงงมันมี
แบบใหม่ที่พัฒนามา
1.1
ใช่
แล้วก็มี
1.3
1.3
ต่างกันยังไงเอ่ย
1.1 ก็คือ 1.1 บาร์ 1.3 ก็คือ 1.3 บาร์ แปลว่าความสามารถในการทนความแรงดันของน้ำที่จะเดือดนะคะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน 1.1 เนี่ยก็คือจะเหมือนมาตรฐานเดิมของรถนะคะ ก็คือ 1.1 แต่ถ้า
อืม
1.3 บาร์เนี่ยก็จะเป็นเพิ่มแรงดันได้สูงมากขึ้น
แล้วรถแบบไหนที่ควรใช้ 1.1 หรือแบบไหนที่ควรใช้ 1.3 อะคะ
โอเคค่ะ ท้องถนนปัจจุบันนี้ที่เป็นรถใหม่นะคะ สามารถอัปเกรดเป็น 1.3 ได้ทั้งนั้น
อื
นะคะ เนื่องเพราะว่าแรงดันที่สามารถทนได้สูงขึ้นเนี่ยจะทำให้จุดเดือด
ม
เดือดได้ช้าลง
อืม
จะทำให้เรื่องของระบบการพังของระบบหม้อน้ำเนี่ยถนอมมากขึ้นนะคะ
อื
แต่ถ้าเป็นรถที่อายุเยอะรถเก่าแล้ว
ม
หรือประมาณต่ำกว่าปี 2000 ขึ้นมา ก็ควรจะใช้แบบเดิมของรถจะดีกว่าเพราะว่าท่อ
อืม
อืม
ยางเอยอะไรเอยเนี่ยก็จะมีอายุนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าฝาที่ทนแรงดันได้สูงมากนะคะ มันก็จะทำให้ตัวซิลิโคนเองมันไม่ได้ทนอายุนานได้ขนาดแรงดันสูง
อืมเขาทำจากอะไรยังไงคะคือเขามีองค์ประกอบอะไรบ้างเราเห็นเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ก็จะมีเกจด้านหน้า
อืม อืม
ให้เห็นตัวอุณหภูมิใช่ไหมคะแล้วเขามีอะไรเทอร์โมมิเตอร์เหรอหรือเขาเรียกอะไรนะประหลอดหรือยังไง
ใช่ค่ะ เซนเซอร์ค่ะ
เป็นเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ โดยรวมของตัววัสดุในตัวนี้นะคะ จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมก็คือทนความร้อนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เกวัดตรงนี้ก็คือจะบอกตั้งแต่
ค่ะ อ่า
0 องศาจนถึง 200 องศา
อื
อื
ม
นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ
ม
ตุ่มตรงนี้ที่ขึ้นมาก็คือเซ็นเซอร์นะคะ
อื
ค่ะ
ที่จะคอยดักจับอุณหภูมิของหม้อน้ำ
ม
อุ้ยไฮเทคมากเลยอ่ะ
แล้วเขาทนแค่ไหนอะคะด้วยอากาศเมืองไทย และด้วยแบงค์เชื่อว่าอุณหภูมิภายในมันจะต้องร้อนหรืออะไรเงี้ยเขาทนได้ขนาดไหนอะคะ
ด้วยวัสดุของเขาเนี่ยเป็นทั้งอลูมิเนียม อลูมิเนียมเนี่ยจะทนความร้อนได้สูงกว่าของเดิมของรถอยู่แล้ว
อ
เพราะของเดิมของรถเป็นเพียงพลาสติก
ืม
ธรรมดาธรรมดา
อ่า ค่ะ
ก็คือมั่นใจได้เลยนั่งไป ก็คือเอาไปแทนกันอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็จะ
อ๋อ
ฝา
อุ่นใจกับรถเรามากขึ้นด้วยเนาะพี่แป้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
อีกหน่อยนะหนูว่าเขาจะต้องพัฒนาเป็นพูดได้แน่
ใช่บอกมาเลยหม้อน้ำร้อนแล้วนะ
คือบอกมาเลย คือปอแป้งว่าอีกหน่อยเทคโนโลยีจะต้องมีติดเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งแล้วก็พูดออกมาเลยหม้อน้ำร้อนเบรกหมดน้ำมันใกล้จะหมด
เติมลมด้วย
อะไรอย่างนี้แน่ๆเลย
จริงจริง
ราคาแพงไหมคะเนี่ย
ใช่
เราขายอยู่ปกติ1,100นะคะแต่ว่าช่วงจัดการออกตัวเปิดตัวใหม่ของตัวสินค้าก็อยู่ที่750ค่ะ
โอ้750แล้วที่สำคัญคือรูปร่างสวยงาม
แล้วอย่างนี้ใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อหรือเปล่าคะเนี่ย
สามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นค่ะแล้วก็ทุกยี่ห้อนะคะมันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงก็คือ รถที่เป็นรถใหม่ๆขึ้นมาจะเป็นจุฝาเล็กนะคะถ้ารถที่มีเก่าๆไปหน่อยนะคะก็จะเป็นฝาใหญ่
อืม อืม
ค่ะซึ่งเรามีจำหน่ายทั้งสองแบบ
อืมคุณผู้ชมก็ลองเลือกสนใจก็ลองติดต่อสอบถามที่เขาดูติดต่อสอบถามได้ที่ไหนคะ
ค่ะ 02นะคะ965 2123ค่ะ
ค่ะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พับมากๆเลยค่ะโอ้โหมีอะไรเจ๋งๆมาให้เราได้ฮอตวิวกันตลอดเลยเบรกหน้ารออยู่นะคะคุณผู้ชมพักแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ